1 กรกฎาคม 2568 อาหารเช้าที่โรงแรมวลายาปทุมธานีครับ
ไม่มันต้อง
เดินทางเป้าหมาย
ข้างบนนี้คือถนนลอยฟ้าบรมราชชนนีนะครับ
ขนอมนครศรีธรรมราชครับ
มันต้องทำเซิร์ฟเวอร์ทำอะไรด้วยเลย ทีนี้เซิร์ฟเวอร์เราซื้อมากี่บาท
เบรก ทุเรียน อร่อยอร่อยกลางทางครับ
โครงการช่างหัวมันสาย ช้างเทกระจาด ประจวบตรง นี่เขาช้างเทกระจาดได้นะครับ
ลงเลยแล้ว
อาหารเที่ยงที่ร้านฉุย
กำลังลงอยู่ บอกแล้วไง
อร่อยมาก สมชื่อจริงๆครับร้านนี้ถ้ามาแถว
ไม่รู้รอดไม่รอด
กุยบุรีประจวบคีรีขันธ์อย่าลืมแวะเลยครับร้านนี้ไม่ผิดหวังครับ
ไม่มันไม่จำกัดเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเร่ง
ร้านฉุยอร่อยมาก
ยอดประเทศไทยเรา
ลงเลยแล้ว กำลังลงอยู่ ครับ โอ้น่ากินน่ากิน
ไม่ มันไม่จำกัดเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเร่ง เราไป
อาหารเย็นที่เพื่อนเดินทาง ชัยยาครับ
เจียวกับ
ใครไม่รู้นะ
ไข่เจียวกับ อะไรนะพี่นะ
ไข่เจียวกับโอ้ย
ผัด เตี๋ยว
ปัดเคย
อ๋อผัด
พอจำไม่ได้เลยว่าก็ทำงานเรื่อยอยู่
พริกน้ำปลาไม่เอาไม่ได้น้ำพริก
ไม่หาน้ำพริก
ยังอีกอย่าง
เจียวไข่เจียว ย่าว่าไข่เจียวกับน้ำแกงส้มมากินได้ไหม
ข้าวเย็นที่เพื่อนเดินทาง อร่อย
ของไม่เผ็ดครับ
ยอดประเทศไทยเรา
ใครไม่รู้นะ
เจียวกับ ไข่เจียวกับ อะไรนะพี่นะ
ไข่เจียวกับโอ้ยปัดเคย พอจำไม่ได้เลยว่าก็ทำงานเรื่อยอยู่
พริกน้ำปลาไม่เอา ไม่ได้น้ำพริก
ไม่เอาน้ำพริก
ยังอีกอย่าง
เจียวไข่เจียว ย่าว่าไข่เจียวกับน้ำแกงส้มมากินได้ไหม
หจก.เพื่อนเดินทาง แอดชัยยา ใหญ่โตมโหฬาร เรามาทานข้าวเย็นที่นี่ครับ ข้าวเย็นที่เพื่อนเดินทาง อร่อย
เรียบร้อยแล้วเดินทางต่อครับ ผ่านทางสะพานศรีสุราษฎร์ สะพานศรีสุราษฎร์เนี่ยเป็นสะพานที่ สูงที่สุดในภาคใต้นะครับ อยู่ที่ข้ามแม่น้ำตาปีที่ สุราษฎร์ธานีเมืองสุราษฎร์ธานีครับ สูงมากครับ ความสูงของสะพานนั้นไม่มีระบุชัดเจนแต่ความยาวนั้น เฉพาะตัวสะพานยาวถึง 2.56 กิโลเมตรครับ วิวสวยงาม ทั้งตอนเย็น กลางวัน และกลางคืนครับ ตอนเรามานี่พบค่ำพอดีครับ
ทำไมพี่อ้อนกับไอ้พี่จำเป็นเนี่ยเกือบช็อกเลยน้องยะไปรอบนั้น แกตกใจตกใจ
ทำไมอ่ะ
มันไม่สบาย เออขึ้นขอบข้างทางอยู่นั่นแหละ เออ ไม่สบายมากจนแบบ ไม่รู้เรื่องไงเรากดระดมยากัน หัวค่ำเอายาพี่ตุ๊กมียาอะไรพี่ติ๋วมียาอะไรก็มีไอ้น้องปลายมียาอะไรเอาไปให้น้องยา โอ้เราเอาแม่น้องยาหมดใครมียาอะไรก็ตาม
เดินทางถึงอำเภอขนอมนครศรีธรรมราช
หอบกัน หอบยาไปให้
แล้วครับขนอม
โดยสวัสดิภาพครับ
ซ้ายขนอม สิชนนครศรีธรรมราชตรง
ไอ้น้องยา ไอ้น้องปลายก็ลงไปหาในเซเว่น พี่ติ๋วแกคนขายยาอยู่แล้วแกหอบยาไป
สำหรับทริปผีตาโขนด่านซ้ายเลย สำเร็จ เรียบร้อยสนุกสนาน สะดวกสบายราบรื่นปลอดภัย ครับผม สวัสดีครับ
ไปเที่ยวแบบซอฟๆแล้วกลับ
เพราะว่าแม่จะได้จมหลังป้าย
ไปแล้ว
ขนอม17
ซื้อข้าว
พี่นะยังไม่ได้หยิบของใครนะ
แล้วเรา
เดี๋ยวถ่ายไว้เป็นหลักฐานก่อนครับ
มาเพราะว่า ยาเขียวใหญ่ครับยาเขียวใหญ่
<laughs> โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย
ขอบคุณมากคำตาอย่าลืมพี่นะ
<laughs>
วิริยะอย่าลืมพี่นะ
อย่าลืม
บ๊ายบาย
ดังเลยนะ